ก็มาร่วมกัน หารือนะครับแลกเปลี่ยนมุมมองนะครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็ รู้สึก ขอบคุณมากครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสกลับมาที่โคราชอีกครั้งนะครับแน่นอนว่าหลังเลือกตั้งไปสองเดือนนะครับก็ยังไม่มีโอกาสที่จะมาเฉลิมฉลองกับพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้พาสสทั้งสามคนสามเขตนะครับเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเข้าสภาไป ปฏิญาณตนนะครับแล้วก็ทำเริ่มทำหน้าที่ในการเป็นสส เขาก็ถามผมว่าในห้องประชุมเขาก็ถามบอกว่าหัวหน้าเมื่อไหร่ไปโคราชผมก็ตอบเขาว่าถ้าไปโคราชจะพลาดได้ยังไงนะครับ ก็เลยบอกว่านครราชสีมาพิธามาแน่นะครับแล้วก็ แต่เขาก็ถามบอกจะมาเมื่อไหร่ผมก็แกล้งเขาครับผมก็ยังไม่ได้บอกว่าจะมา วันเสาร์นี้นะครับทั้งที่รู้อยู่แล้วก็ตั้งใจที่จะลงมาในพื้นที่อยู่แล้วนะครับก็คงจะมาขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับมารับฟังปัญหาจากทั้งภาคประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนอย่างที่ได้ทำมาพวกเราก็รู้สึกคันไม้คันมือนะครับอยากจะเข้าไป บริหารราชการแผ่นดินแก้ไขปัญหาสำคัญสำคัญที่มันกำลังรอพวกเราอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหาเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งนะครับปีนี้เอลนีโญน่าจะแรงพอสมควรกรมอุตุบอกไว้ว่าน่าจะอยู่ถึงยี่สิบเดือนติดกันนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านมาจากสภาพัฒน์เอส เอ็ม อี หรือท่านหอการค้าหรืออุตสาหกรรมที่ผมเห็นว่าเพิ่งไปเปิดไอ้ จี ไอ Festival มานะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลัง ไม่ว่าจะเป็นข้าวที่ท่าน พยายามที่จะโปรโมททั้งหมดก็ต้องใช้น้ำในการผลิตทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ รถไฟ กรุงเทพโคราชประตูโคราชหนองคายที่รอต่อในการประชุมครม.ของรัฐบาลชุดต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับการทำให้เขาใหญ่กับโคราชเป็นพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจผ่านหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เพื่อนๆเอกชนได้ทำมาแล้วอย่างเช่น Big Mountain Festival เป็นต้นนะครับของเราก็บังเอิญเหลือเกินครับสสเขตที่ได้มาทั้งสามคนสามเขตก็อยู่ในวงการ Soft Power ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณฉัตรก็อยู่กับนาดาวมาก่อนนะครับคุณทัวร์ก็เป็นโปรดิวเซอร์เป็นดีเจมาก่อนคุณแม็กก็เป็นอดีตผู้กำกับของ Exact มาก่อน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าปะเหมาะเกาะดีกับพื้นที่ที่มีศักยภาพอย่างโคราชนะครับที่จะสามารถเป็นฮับในเรื่องเกี่ยวกับ festival เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเกี่ยวกับ entertainment อย่างที่เมื่อวานได้ เพื่อนๆสื่อมวลชนหลายแขนงที่อยู่กับเราในวันนี้ได้กรุณาทำข่าวอธิบายให้ให้ฟังไปถึงวิธีคิดนะตอนนั้นนะครับที่ผมตัดสินใจที่จะทวีตหา Taylor Swift เมื่อทราบนะครับว่าตั๋ว ใบหนึ่งเนี่ยหมื่นห้าแล้วคนไทยจำนวนมากที่เตรียมที่จะบินไปซื้อตั๋วที่สิงคโปร์ จองโรงแรมหลายคืนที่สิงคโปร์พร้อมที่จะไปกินข้าวร้านอาหารที่สิงคโปร์เดินทางในสิงคโปร์รวมๆแล้วเนี่ยเม็ดเงินเป็นแสนแสนล้านกับการจัดคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งใช่ไหมครับก็คิดว่าศักยภาพอย่างนี้ก็เหมาะกับศิลปินในประเทศไทยรวมถึง venue ในการจัดคอนเสิร์ตให้มันเป็นคอนเสิร์ตประจำทุกปีเหมือนอย่างที่ Fuji Rock Festival หรือว่าที่ Coachella นะครับที่กลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาใช้คำว่า Taylor Swift Economics ก็คือการที่มี Soft Power บวกกับ Hard Infrastructure ที่เดินทางแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงจากกรุงเทพก็ถึงแล้วเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่มีความน่าสนใจก็ไม่ต่างจากโตเกียวเดินไปที่เดินทางไปที่ฟูจิก็ สองถึงสาม สองสาม ชั่วโมงเช่นเดียวกันยิ่งถ้าเกิด รถไฟที่ ตอนนี้ก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมครับจากตอนที่พยายามจะสร้าง ห้า ปีแรก ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ช้าหน่อยตอนหลังๆก็เริ่มเร็วมากขึ้นถ้าเราเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะผลักดันโดยที่คำนึงถึงผลประโยชน์ของคนโคราชผลประโยชน์ของคนไทยแล้วก็ผลประโยชน์ของ มิตรประเทศหลายๆต่างนานาและประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ โซโล่ได้ยัง โอเก่งกว่าพี่แล้วสิถ้างั้นนะ วันหลังมาแจมกันนะ คงไม่ได้เป็นการปลุกระดมแต่อย่างใดครับก็ยังพอมีเวลาว่างอยู่ แล้วก็มีหลายพื้นที่ที่ได้ลงไปขอบคุณพี่น้องประชาชนแต่บางพื้นที่ยังไม่ได้มาอย่างที่นครราชสีมาเป็นต้นนะครับเขาก็เรียกร้องมา วันที่มีการเลือกประธานสภาสสโคราชสามคนสามเขตก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมาโคราชสักทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาลงพื้นที่แล้วก็อย่างภาพอย่างที่เห็นนะครับก็อยู่ที่โรงแรมในโคราชแล้วก็หารือกับภาคเอกชนทั้งสภาอุดสภาหอแล้วก็ภาคประชาชนก็มีหลายคำถามที่พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งเป็นต้นนะครับก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจกับพื้นที่อย่างนครราชสีมา
สิ่งที่นี้พูดคุย
แต่ตารางที่เห็นมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการปลุกระดมมวลชนค่ะ
ครับครับก็คงโดนวิพากษ์วิจารณ์ทุกเรื่องแหละครับก็คงไม่ถือเป็นเป็นเรื่องอะไรแล้วก็ตั้งใจทำงานของเรานะครับ
คุณพิธาครับประเด็นหลักๆที่คุยกับนักธุรกิจในวันนี้เขาต้องการอะไรครับ
เศรษฐกิจโคราชเนี่ยสามแสนล้านนะครับประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นภาคการเกษตรและภาคเกษตรเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งที่กำลังจะเกิดขึ้นน่าจะเดินเดือนตุลาคมนะครับตอนนี้เขื่อนสำคัญสำคัญในโคราชเนี่ยมีน้ำอยู่ประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยของสี่เขื่อน พื้นที่ที่เก็บน้ำได้ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำหรือว่าตัวอ่างเนี่ยห้าร้อยแปดสิบแห่งตรงนี้ก็เลยใช้โอกาสนี้ในการมอบหมายให้สสทั้งสามคนสามเขต ลงพื้นที่แล้วก็ดูนะครับว่าในเรื่องของประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำของอ่างขนาดเล็กนะครับได้ข่าวมาว่าลึกสี่เมตรแต่ก็เป็นตะกันไปแล้วก็เมตรกว่าอย่างเงี้ยพอถึงเวลาที่จะเก็บน้ำจริงๆก็เก็บไม่ได้ แล้วก็เรื่องประสิทธิภาพของท่อน้ำประปาก็ทำยังไงก็ได้ครับที่จะต้องประหยัดน้ำกันให้ยาวที่สุดเพราะว่ากรมอุตุก็บอกว่าตั้งแต่ตุลาคมอาจจะยาวถึงยี่สิบเดือนเลยทีเดียวตอนนี้ก็มีความจำเป็น
เพจเพจ
พิธา ลิ้มเจริญรัตน์อย่างแน่นอน ทำหน้าที่ผู้แทนราษฎร อีกสิบสามเขต ยังเป็นทั้งที่ปรึกษา ของพรรคก้าวไกล ได้ครอบคลุมทั้งจังหวัด นี่คือหลักการ นั่นคือสิ่งที่ธนาธรพูดกับผมหลังเวที
สู้กับภัยแล้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ อดทนกันอีกนิดเดียวครับ พวกท่านได้ทำหน้าที่ของพวกท่านแล้ว ส่งพวกเราเข้าไปทำงานในสภา ไม่ว่าจะเป็นสสหรือไม่ได้เป็นสสก็สามารถเข้าสภาไปเป็นผู้ช่วยสส ไปเป็นผู้ชามสสไปเป็นที่ปรึกษาในกรรมาธิการได้ พวกเขาจะทำหน้าที่ทั้ง สิบหก คนทั้ง สิบหก เขต เปรียบเสมือนว่าท่านได้เลือกเขาเข้ามา ให้โอกาสเขาทำงาน เหลือเวลาอีก ห้า วันเท่านั้นที่จะเป็นเวลาที่จะต้องพิสูจน์ ถึงคุณค่าที่พี่น้องชาวโคราชและพี่น้องชาวไทยแชร์ร่วมกัน ที่ทั่วโลกกำลังจับตาดูอยู่ และถึงเพื่อนนักการเมืองทุกคนไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสภาล่างหรือสภาสูง นี่คือโอกาสครับที่เราจะส่งเสียงไปทั่วโลกว่าความอปกติ ความไม่ปกติของระบบการเมืองไทย ยุติ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม เมื่อเราเคารพในหลักการ ถึงแม้ว่าท่านจะชอบผมหรือไม่ชอบผม ชอบพรรคก้าวไกลหรือไม่ชอบพรรคก้าวไกล ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบก็ดีครับ ให้คืนความปกติให้กับบ้านเมืองเรา และผมพร้อมที่จะทำงานเพื่อคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะรวยดีมีจน อายุเท่าไหร่ อาชีพอะไร ไม่ว่าท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผม ผมพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยครับ ขอบคุณมากครับ สุดยอดเลย ขอบคุณมากครับ